กลับมากันต่อนะฮะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้อยู่กับกระชายขาวตาบีจีนะคะบรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอเพราะว่ากระชายขาวตาบีจีนอกจากจะมีเนื้อกระชายที่สามารถที่จะดูดซึมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วยังมีสารสกัดจากมะขามป้อมด้วยนะคะวิตามินซีสูงนะคุณผู้ชมนะคะวันนี้มาพร้อมโปรค่ะ
โปรเลยนะครับวันนี้หนึ่งกระปุกสามสิบแคปซูลด้วยกันครับกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นเป็นโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยห้ากระปุกวันนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับสนใจโทรเลยครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่แลสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยกับกระชายขาวตรา บี จี นะจ๊ะ
ค่ะนะคะ
คุณผู้ชมมาดูในช่วงนี้ครับไปดูไอซ์ปรีชญานิดหนึ่งนะฮะโอ้โหไปออกโหนกระแสด้วยนะครับหลังจากสั่งซื้อไซยาไนด์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไอซ์ปรีชญานะครับจ่อเอาผิดเพจดังโยงข่าวผู้จัดการเสียชีวิตนั่นเองนะครับล่าสุดครับไอซ์ปรีชญานะครับดารานักแสดงพร้อมมารดาแล้วก็ทนายความเดินทางเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจตามหมายเรียกกรณีสั่งนะซื้อยาไซยาไนด์ยี่ห้อแล้วก็ล็อตเดียวกับแอมไซยาไนด์นะครับโดยไอซ์เองเนี่ยนะฮะบอกว่าวันนี้เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกนะโดยไม่ได้กังวลใจอะไรและก็ยืนยันว่าการสั่งซื้อไซยาไนด์มาเพื่อเป็นการกำจัดสัตว์มีพิษแล้วก็แมลงที่เข้ามาอยู่ในบ้าน
ค่ะ
นะขณะที่ก่อนหน้านี้เองนะคุณผู้ชมมีการโยงนะฮะไปในเรื่องของการเสียชีวิตของอดีตผู้จัดการส่วนตัวว่าการตายเนี่ยเป็นการกระทำของคุณไอซ์เออว่าแบบนี้เลย
อืม แรงไหมไหมอ่ะ
แรงนะฮะก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องแน่นอนเพราะอดีตผู้จัดการเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจครับซึ่งเป็นโรคประจำตัวหลังจากนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาดำเนินคดีกับเพจ Facebook เพจหนึ่งนะฮะที่ได้นำข้อมูลนี้ไปเผยแพร่จนทำให้สังคมเนี่ยเข้าใจไอซ์ปรีชญาผิดนะจ๊ะเพราะทำให้มีผลกระทบทางจิตใจเป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งงานนี้เองคุณผู้ชมครับทางด้านของนะฮะนายมนชัยนะจงไกรรัตนกุลเป็นทนายความบอกว่าเหตุผลที่สั่งซื้อก็ตามที่ได้มีการให้สัมภาษณ์ไปแล้วและวันนี้ก็มาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจเพื่อให้เห็นถึงเจตนารมณ์ที่ครอบครองซึ่งมีความผิดแต่ก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนั่นเองนะครับ
ค่ะ
อ่าเขาสรุปว่าไอผิดไหมที่ซื้อตอบได้ว่าผิดแต่ยังไม่ได้แกะไม่ได้อะไรก็คือมันไม่ได้มีอะไรอ่ะคือเหมือนเอาจะผิดแค่ในฐานะซื้อแค่นั้น
อืม ค่ะ
อ่ะมันมันจะร้ายแรงมันก็ไม่ได้แรงหรอกเนาะ
ในฐานะที่โอมเคยใช้ไซยาไนด์นะ
มันไม่เคยใช้อะ
กินอะไรเข้าไปนะวันนั้นอะ
เลนเนต
แลนเน่ นะคะแลนเนตนะอีโอม
เออ ทำไมอะ
ไม่ใช่มะขามไอ้นี้นะ
อะไร
กระชาย
ไม่ใช่กินเลนเนต
กินแลนเนตเข้าไปน้ำลาย
เลนเนตบ้าอะไรอัดแคปซูล
<laughs> บางบ้านมึงอาจจะทำก็ได้
ไม่มี
อีโอมเป็นคนประหลาดกินแลนเนตนะคะ
เออ เออ
ทำไมมึงไม่กินให้เยอะกว่านี้อ่ะ
ไม่ ไม่ได้กินมันเป็นการแบบเผลอพลัง
ติดในเล็บเจล
พลัง หยิบ
ติดไปต่อเล็บมาแล้วก็หยิบ
เขาเรียก เนี่ยมันอยู่ในมุมเล็กที่ชาวบ้านถ้าเป็นบ้านโอเขาจะเรียกอีกแบบหนึ่งเออ
อ่าฮะ ติดเข้าไปในซอกเล็บ
เออบ้านโอไม่ได้เรียกซอกเล็บ
เขาเรียกอะไร อะไรนะ ต่ำสกปรกเดี๋ยวกูจะไปถามอีและหมีอีเลยนะอีหมีกรอบว่าเขาเรียกอย่างนี้จริงหรือเปล่า
ไม่บ้านเขาเรียกแบบนี้กันจ้าเอ อ จะถามเลยเออนะฮะ
นะคะ
นะครับอ่ะ
กีเล็บวะเหรอ
เออบ้านเขาเรียกกันแบบนี้
อืม อืมสวยเนาะ
สวยอะไรล่ะ
มึงอะ
ก็ปู่ย่าตายายเขาก็เรียกกันแบบนี้กันหมด นั่นแหละ
ทำไมมึงไม่เอาไป
อะไรอะ
ใส่ไปเยอะๆวะ
ใส่ไม่ได้ไหน
แลนเนตในเล็บ
ไม่ได้ตอนนั้นไม่ได้ใส่ตอนนั้นเราคิดว่าอี
แล้วทำไมเล็บมึงสั้นแล้วทำไมอยู่ๆมันติดแลนเนตได้ยังไง
แม่มุมเล็บทุกคนมันมีมุมเล็บจะเล็บยาวเล็บสั้นมันมีมุมเล็บหมดอะ
ไม่มี วันนั้นนะแม่มึงโทรมาให้กูฟังแล้วเขาบอกอีโอมันต่อเล็บ
อะไรอะ
นี่
นี่ล่าสุดไปคุยกับแม่ผมแล้วนะ
ใคร
แม่อะ
เออกูโทร
ล่าสุดโอ้สายตัว
กูโทรไปถามไงแม่บอกว่าเนี่ยกูเต๋าเบื่อมาก
เออ เออ
มันนะออกจากบ้านนะกลางค่ำคืนมันไม่เคยกลับบ้านเลยไปลาผู้ชายกินทั้งเมือง
เออ เออ
เนี่ยเลือกตรงเลือกตั้งเนี่ยเขาก็บอกให้อยู่บ้าน
อืม
นี่นี่ก็ไม่อยู่นะอืม
ทำไม
เขาไปกิน คนที่เขารักษาหีบบัตรหมด <laughs> ค่ำคืน แม่มึงให้กูฟังหมด
เออกกตมีไว้ทำไม
อืมให้อีนี่กินเลยอืม
เออ อ่ะคุณผู้ชมมาเปลี่ยนประเด็นบ้างดีกว่าครับไปดูสมรักคำสิงห์นะฮะตอบแล้วหลังกระแสเบสตรงๆคืนดีกินเลย
กินไหม กินไหมคนเนี้ย คุณสมรักเนี่ย
กินอะไร
กินไหม
ไม่กินนะฮะเออเขาไม่เกี่ยวกันนะฮะสมรักตอบแล้วครับหลังเบสตรงๆคืนดีห่วงใครหอนนะฮะอะไรหอนจ้านะฮะ
เอาไม่กินนะ
เขาบอกอ่ะมันก็จะมีบางคนไง
เขาก็ลงเลือกตั้งไม่ใช่เหรอ
ครับหลังจากเลิกราจบกันแบบดราม่าถล่มทลายเลยนะครับพ่อออกมาแฉเดือดฝ่ายชายทั้งเรื่องมือที่สามเรื่องความใหม่แมนกรณีอดีตคู่รักอย่างเบสกับตรงๆเนี่ยนะครับซึ่งล่าสุดฝ่ายหญิงออกมายอมรับว่าเลิกลาเมื่อช่วงเดือนสงกรานต์ที่ผ่านมาท่ามกลางแฟนๆสนับสนุนให้เลิกราให้ฝ่ายหญิงไปเจอคนที่ดีกว่าด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นกระแสบงบอกว่านู่นนี่นั่นไป ล่าสุดครับมีเพจดังนะฮะปล่อยข้อความปริศนาบอกว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับฮีก็ไปขอโทษชีแล้วจ้าจะคืนดีกันไหมพวกเราเกียมหอนนะครับนี่งานนี้ครับ แฮชแท็ก sorry syndrome ด้วยนะฮะซึ่งหลายคนโยงไปที่คู่ของเบสแล้วก็ตรงๆเพราะก่อนหน้านี้มีข่าวว่าฝ่ายชายไปขอคืนดีฝ่ายหญิงถึงบ้านเลยจนเป็นห่วงงานนี้จะมีใครหอนกันหรือเปล่านะฮะอ่างานนี้ครับขณะที่ก็มีคนไปโยงตรงๆโพสต์ล่าสุดผ่าน
ค่ะ
ไอ จี Story เป็นภาพท้องฟ้าสดใสขณะไปทำงานที่เมียนมานะฮะจนคนก็ยังแอบเชียร์ลุ้นข่าวดีว่าอ่าโพสต์แบบนี้มันแบบว่าสื่อถึงอะไรหรือเปล่าหรืออาจจะโพสต์เฉยๆก็ได้นะครับ
ค่ะ
ด้วยการให้ข้อมูลพ่อบาสสมรักคำสิงห์ก็ออกมาพูดสั้นๆนะบอกว่ายังไม่เห็นข่าวยังไม่ได้คุยกับเบสยังให้ข้อมูลอะไรไม่ได้คิดว่าไม่น่าจะเป็นความจริงนั่นเองนะครับอืม
ค่ะนะคะ
จืดๆๆแต่ ไม่รู้ออกว่าไม่ใช่คู่นี้
น้องน้องชายเนี่ย
อืม
เมื่อก่อนมันก็ทำร้านนวดปกติ ตอนหลังมันก็ไปทำร้านนาบ
อืม
รู้สึกว่ากลับบ้านไปเลี้ยงแพะละ
อืม
เอามาอย่างเงี้ย
ไม่ต้องให้ออกไปเลี้ยงแพะ
อืม
ให้ออกไปเลี้ยงแพะนั่นแหละ
น้องชายกูเลยนะเนี่ย
เออ อืม
นิสัยดี
อืม
น่าสงสาร
สงสารทำไม
มันไม่มีตังค์
แม่คนเลี้ยงแพะรวยนะ
มันก็กลับบ้านไปเลี้ยงแพะแต่มันเลี้ยงไม่กี่ตัว
กี่ตัวละไม่กี่ตัวนี่คือกี่ตัวห้าตัวสิบตัวเงี้ย
เออ
อืม เขาเลี้ยงเขาต้องเลี้ยงกันเป็นฟาร์มใหญ่ๆคนทั้งคันรถ
เลี้ยงแพะ เออมึงไปมึงไปเปิดให้เขาสิ
เมียไม่มีตังค์
ไม่อืมขอให้เป็นคำนี้ติดไปตลอดชีวิตคำว่าไม่มีตังค์เนี่ย
อืม เออ ก็ไม่มีตังค์ก็จะไปเปิดลำพังตัวเองยังไม่มีจะกินเลยจะไปจะให้คนอื่น
ได้ดูซีเกมมั้งเปล่าเมื่อวานอ่ะ
ไม่ได้ดูเลยเมื่อวานยุ่งอยู่กับแม่นะ
เมื่อวานกูผิดหวังมากเลยอ่ะ
อืม
ซีเกมเนี่ย โดยเฉพาะวอลเลย์เนี่ย
อืม จะไปผิดหวังทำไม
แพ้ใครก็แพ้ได้เนาะ
ไม่รู้เมื่อวานไม่ได้ดูเลย
ดีแล้วที่มึงไม่ดู
อืม
ขายหล่อขายเท่แต่เสิร์ฟลูกเสิร์ฟติดเน็ตตลอด
เกมกีฬาธรรมดา
อ๋อถ้าเกมอย่างนั้นเอา คนเด็กมัธยมไปแข่งยังไม่ติดเน็ตเลยบางประเทศ บางประเทศ เขายังเสิร์ฟไม่ติดเน็ตเลย
อ้าวคนเรามันก็มีความกดดัน
บางคนเนี่ยนะหน้าตาหล่อขายหล่อขายเท่พอเสิร์ฟติดเน็ตเสิร์ฟติดเน็ตกูหมดศรัทธาเลยอะ แล้วพอเธอคุยกับเพื่อนเพื่อนบอกว่าพี่เต๋าก็เลิกศรัทธากันมาตั้งนานแล้วอืม
ปกติ
อืมแม่อยากให้โอมเนี่ยไปเล่น
ไม่เล่นหรอกเล่นอะไรอะ
วอลเลย์บอล
เล่นที่ไหน
อ่ะ
เล่นที่ไหน
ซีเกม
รอเชียร์ทีมหญิงดีกว่า
แล้วว่าตอนตอนที่เขาแม่เขาชนะเขาถอดเสื้อกันหมดเลยอ่ะแม่อยากส่งโอมไปมากเลย
ไม่ได้ดูเลยเขาบอกเราไม่ได้ดู
เขาถอดกันทุกคนเลยแล้วก็โทรในเพจนางงามบอกแม่หนูไม่ไหวแล้วเออหนูจะไปเขมร
อืม อืม อืม
ไปให้ผู้ชายพวกนี้เขาดูแลหนู
โดยเฉพาะตัวเซตใช่ไหม
ฮะ
แม่ชอบตัวเซตแน่นอน
อ้วนๆอ่ะนะ
ก็แม่ชอบอะเอาไปสิ
แต่มึงบอกมึงไม่ดูไงตอแหล
เดี๋ยวนะ
ตอแหลแล้วหนึ่ง
แม่การที่
ตอแหลแล้วหนึ่ง
การที่ไม่ได้ดูไม่ได้ว่าไม่รู้จักนักกีฬา
ตอแหลแล้วหนึ่งไม่ดูแต่รู้จักตัวเซตเออ
รู้จักหมด
กูจำได้ตัวเซตเป็นตัวอ้วนๆเหมือนโดเรมอน่เออแต่มันบอกมันชอบมึงนะ
ก็ใช ตัวก็ ตัวชุดเนี่ยมันเล่นมาสามปีแล้วเซตเนี้ย
ไม่แต่มันบอกว่ามันชอบมึงนะ
อืม
แต่กูชอบคนหนึ่งอ่ะผอมๆสูงๆหน้าตอบๆหน่อยอ่ะที่สอนทีมหญิงแล้วอ่ะ
อะ
ของเขาแม่นี่แหละ
เบอร์สิบเจ็ด
เออ
อืม ชุดนี้มันเล่นสามปีแล้ว
แล้วก็วันนี้เขาแข่งกับทีมผัวกู
อืม
เวียดนาม
อืม
นั่งเชียร์ผัวอยู่เนี่ยผัวเป็นเวียดนามเนี่ย
เออ เชียร์เลย
ผัวเป็นตำรวจอยู่เวียดนามเนี่ย
อืม
ชื่ออะไรคนนั้นน่ะหล่อๆไอ้นั้นหล่อมาก
ไม่รู้จักอันนี้ไม่รู้จักอัน คนนี้ติดมาใหม่คนนี้ติดมาใหม่
ใหม่เฮียอะไรเล่นมาตั้งหลายปีแล้ว
ไม่ใช่คนนี้เพิ่งเข้ามาใหม่จ้าเขาคนเวียดนาม
เขารักฉันเขารักฉันเขาบอกฉันแล้วอืม
อืม แต่อาจารย์คิมเขมรพูดไทยได้หมดเลยนะ
จริงเหรอ
เพราะว่าปีที่แล้วอะปีที่แล้วครั้งรอบที่แล้วที่แข่งอะเอ่อ ก็คือเอาง่ายคือเขาฟังภาษาไทยรู้เรื่องไง
เอาเธอเขาพูดไทยได้หมด
ก็ใช่ไง
พม่าพูดไทยได้หมดภาษาไทยเป็นภาษาภาษากลาง
ฉะนั้นการแบบว่าเวลาจะสื่อสาร
ภาษากลางของคนคนขแมรคนลาวเขาพูดไทยคนพม่าเขาพูดภาษาไทยนางงามพม่ามาประกวดที่เมืองไทยพูดภาษาไทยโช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 
อืม อืม อืม
สวัสดีค่ะ
อืม
พูดไทยกันหมดค่ะเพราะว่าคนพวกนี้เขาก็ต้องมาทำธุรกิจทำมาหากินกับคนไทย
อืม
นะคะถ้าเขาเลิกจากการเป็นนักกีฬาแล้วแม่อยากจะดูแลเขาอืมได้ไหม
อืม ได้เดี๋ยวก็นักกีฬาเราวอลเลย์
วันเล
เออแล้วเขาก็จะเปลี่ยนจากตบวอลเลย์มาตบแม่แทน
่ ตบไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าแม่ไม่ใช่ลูกวอลเล่
แม่คืออะไร
แม่ก็คือลูกกอล์ฟ
อ๋อ ตีไม่ไกลๆเงี้ยเหรอ
ตีให้ลงหลุม
ตีไม่ไกลๆให้ลงหลุม
ใครจะเหมือนโอมล่ะเบตอง
ทำไมอ่ะ ทำไมเหรอ
โยนให้ไกลๆ
แหมกอล์ฟมันก็ต้องตีให้ไกลๆลงหลุมเหมือนกันแหละ
แต่เบตองที่โยนแบบไอ้ไกลๆเลย
โอ้แต่กอล์ฟหวดเลยนะ
อ่ะ
หวดสวิงเลยนะ
เอามันต้องแรงๆสิมันถึงจะฟิน
เออ เออ
อืมอ่ะเวลาหมดแล้วเนาะ
ซีเกมหมดแล้วจ้ะ
ฝาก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 ไว้ด้วยนะคะกระชายขาวตาบีจีค่ะ
การดูแลสุขภาพกันช่วงนี้นะฮะอากาศเปลี่ยนแปลงสี่สิบห้าองศาน่าจะแตะแล้วเร็วๆนี้
แตะไปแล้ว
แต่วันนี้วันนี้ฝนจะตกนะคะว่าวันนี้ ตกสองวันแล้วลมมาฝนมานะจ๊ะ
กูเหนื่อยมากร้อนนรกแตก
เนี่ยแหละเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวลมเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้นะฮะเราจะก็ป่วยกันนะฮะฉะนั้นเราต้องมีร่างกายที่แข็งแรงเตรียมตัวให้ดีๆมีภูมิคุ้มกันที่ต่อต้านกับเชื้อโรคเชื้อไวรัสอากาศที่มันเป็นมลพิษต่างๆนะฮะฝุ่นก็ยังอยู่นะจ๊ะ พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ไปไหนจ้ะนะครับวันนี้ครับแนะนำกระชายขาวตา บี จี ส่วนผสมจากสารสกัดกระชายขาวเพิ่มภูมิคุ้มกันฆ่าเชื้อไวรัสและมีนะฮะมะขามป้อมวิตามินซีที่สูงบรรเทาการหวัดอาการเจ็บคอครับดีกว่าท้องตลาดทั่วไปดูดซึม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ตกค้างอย่างแน่นอนถ้าทานเข้าไปนะจ๊ะวันนี้นะครับหนึ่งกระปุกสามสิบแคปซูลด้วยกันนะฮะกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยห้ากระปุกราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นสนใจโทรเลยครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่แหละสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอกับกระชายขาวตราบี
บีจี
จ
เวีลาหมดแล้วเราสองคนที่งานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ